ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธ วันที่ 5 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง เมื่อพระวิญญาณรับช่วงต่อ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โรมบทที่ 8 ข้อที่ 26 ในทำนองเดียวกัน พระวิญญาณก็ทรงช่วยเมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขออะไรอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทน ด้วยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำ พี่น้องคะ ถ้าในฐานะคริสเตียน คุณได้มาถึงจุดหนึ่งในชีวิต ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกอย่างดูน่าเบื่อ ดูเหมือนคุณไม่มีความก้าวหน้าอย่างที่คุณปรารถนา หรืออย่างที่คาดหวังไว้ มีทางออก บางทีคุณอาจได้พยายามทุกสิ่งที่คุณรู้ว่าต้องทำ แต่ก็ยังไม่มีความก้าวหน้าที่สมน้ำสมเนื้อ อย่าเพิ่งท้อใจ วันนี้คุณสามารถมีการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ได้ ขั้นแรก จงเข้าใจว่าชีวิตคือฝ่ายวิญญาณ และถ้าคุณไม่ดำเนินการจากมิติของพระวิญญาณ คุณก็จะไม่สามารถบรรลุความสำเร็จที่มีความหมายได้ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราทำให้เรารู้ว่า เราสามารถควบคุมชีวิตและสถานการณ์ของเราจากมิติของพระวิญญาณได้ โดยการอธิษฐานในพระวิญญาณ เมื่อเราอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ พระวิญญาณเองจะประทานถ้อยคำด้วยคำศัพท์ฝ่ายวิญญาณแก่เรา นอกเหนือจากการพูดภาษาแปลกๆนี้แล้ว เรายังมีการถอนหายใจ หรือการคร่ำครวญเหมือนที่กล่าวไว้ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นว่า ในทำนองเดียวกัน พระวิญญาณก็ทรงช่วยเมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขออะไรอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทน ด้วยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำ โรมบทที่ 8 ข้อที่ 26 พี่น้องคะ นี่เป็นวิธีที่ดีกว่าและสูงกว่าในการอธิษฐาน เมื่อคุณเผชิญหน้ากับวิกฤตร้ายแรงในชีวิตของคุณ อาจมาถึงจุดที่คุณไม่รู้หรือไม่มีคำพูดที่จะอธิบาย หรือจัดการกับสถานการณ์นั้นได้ เมื่อถึงจุดนั้น คุณอาจต้องการเพียงแค่อยู่ที่พื้น ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ จนพระองค์เข้ารับช่วงต่อแทนคุณ ฮาเลลูยา ด้วยเสียงคร่ำครวญเหล่านี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอธิษฐานวิงวอนเพื่อคุณและคนของพระเจ้า คุณสามารถเรียนรู้และฝึกฝนตนเองในเรื่องนี้ได้ โดยการให้เวลาและการเอาใจใส่ต่อการอธิษฐานมากขึ้น นั่นคือยอมจำนนต่อพระเจ้า สิ่งเหล่านี้เป็นความลับของอาณาจักรที่ประทานให้แก่เราจากพระคำเพื่อให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ สถานการณ์ไม่สำคัญ ข้าพระองค์ชนะด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้ขณะที่ข้าพระองค์พูดภาษาแปลกๆในตอนนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เข้าควบคุมสายเสียงของข้าพระองค์ และทำให้ฉันข้าพระองค์สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระบิดา นั่นคือนิมิต การกระตุ้นเตือน ความคิด และการคิดของพระองค์ชัดเจนแก่ข้าพระองค์ ขณะที่พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปสู่ชัยชนะ และพระสิริ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ถ้าวันนี้คุณได้พยายามทำทุกสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณต้องทำ แต่ก็ยังไม่มีความก้าวหน้าที่สมน้ำสมเนื้อ อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ เพราะวันนี้คุณสามารถมีการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ได้ เมื่อคุณเผชิญหน้ากับวิกฤตหลายแหล่งในชีวิต คุณอาจมาถึงจุดที่คุณไม่รู้ หรือไม่มีคำพูดที่จะอธิบาย หรือจัดการกับสถานการณ์นั้นได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ก็จะเข้ารับช่วงต่อแทนคุณ พระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานวิงวอนเพื่อคุณและคนของพระเจ้า ดังนั้นจงให้เวลาและการเอาใจใส่ต่อการอธิษฐานมากขึ้นนะคะ เพื่อที่คุณจะดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะได้ในทุกวันค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์